สวัสดีครับ หนุ่มบ้านนาหาเรื่องครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวข่าวคราวที่จะมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราว่าเป็นข่าวดีแน่นอนครับ จะเป็นอะไรไปพบกับน้องเขาเลยครับผม
วันนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งเช่นเคยสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะ ที่รอคอยเงินประกันรายได้เช่นเคยค่ะสำหรับโครงการประกันรายได้ยางพาราระยะที่สองนะคะ เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดพร้อมกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมและก็รับฟังยังไง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดที่ใหม่ๆต่อไปค่ะสำหรับการยางแห่งประเทศไทยนะคะ ตอนนี้ก็ได้ส่งรายชื่อเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่ตกค้างนะคะ โครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่สอง งวดที่หนึ่งถึงงวดที่สี่นั่นเอง ให้กับทางธนาคารธกสจำนวน สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ รายนะคะ ก็คาดว่าจะมีการโอนเงินให้ในวันศุกร์ที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะซึ่งงวดที่หนึ่งเป็นของเดือนตุลาคมนะคะ มีทั้งหมดอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าราย งวดที่สองนะคะ เป็นของเดือนพฤศจิกายน มีจำนวนทั้งสิ้น เก้าพัน กว่ารายนะคะ งวดที่สามเป็นของเดือนธันวาคม หกสาม นะคะ มีอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่ารายนะคะ และก็งวดที่สี่ งวดของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีอยู่ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่ารายนะคะ ก็รวมแล้วทั้งสี่งวดก็อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน กว่ารายนั่นเองนะคะ ก็จะมีการโอนให้ในวันศุกร์ที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ อันนี้ก็คือรอบตกค้างอีกเช่นเคยสำหรับงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สี่นะคะส่วนการประชุมคณะทำงานการกำหนดราคากลางอ้างอิง จะประชุมในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม หกสี่ นะคะ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ซึ่งจะเป็นการกำหนดราคากลางอ้างอิง งวดที่ห้า นั่นเองค่ะ ก็ช่วงประมาณจะมีการโอนประมาณนะคะ ใช้คำว่าประมาณก็แล้วกัน ปลายเดือนมีนาคมนี้นะคะ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีข่าวมาแจ้งเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ